ส่งงานนะครับผมวันนี้ DECA สองเจ็ดศูนย์นะครับ ตีคอหอนนะครับ นี่ลูกค้าตัดหม้อพักออกนะครับ เป็นยกชุดนะแปลนแทนหม้อพักเลยนะครับ เนี่ย สามสี่แท้อย่างหนานะครับผมชุดแปลนถอดได้หลบเพลาไว้เรียบร้อยนะครับ เผื่อเพลาลงด้วยนะครับผมนี่นะฮะ มีโค้งหลบเผื่อเพลาด้วยนะครับ ก็หม้อก๋วยเตี๋ยวสิบสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ